อุ๊ยระวังค่ะ
แล้วแม่ก็บอกลุงให้ระวัง ลุงเลยช่วยเตือนป้า
มีคนเหยียบไหมมีคนเหยียบไหม ใครเหยียบมีคนเหยียบไหมครับ มาดู
พี่ระวังนะคะ
แล้วป้าก็
มีคนจะเหยียบไหมนี่ นักเรียนคิดว่ามีคนเหยียบไหม
ช่วยเตือนกันต่อ ให้ทุกคนระวัง แม่คุยบอกว่าเราเป็นคนไทย มีน้ำใจ ช่วยกันเตือน ช่วยกันระวัง
ทุกคนเตือนกันหมดเลยทุกคนบอกกันหมดเลยว่าระวังขี้นะแต่มีคนลุกไปเช็ดไหมลูก มีไหมคิดว่ามีคนลุกไปทำความสะอาดไหม
ตัวอะไรวะมันขี้ เหยียบได้เลย
นั่นน่ะสิ เด็กวัดไม่มาทำความสะอาด คงไม่อายค่ะ
เรามาดูซิต่างคนต่างนั่งขยะแขยงเลย เราคิดว่าใครจะลุกขึ้นไปเช็ดขี้มีไหมครับ เดี๋ยวเรามาดู เหยียบไหมเหยียบไหม ปรากฏว่า ใครไปเช็ดครับใคร คนที่ลงไปเช็ดก็คือเป็นเด็กผู้หญิงลงไปเช็ดขี้จิตอาสาทุกคนนี่นั่งขยะแขยงหมดเลย
แต่ไม่เห็นมีใครลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง
นี่เห็นไหมตบมือให้เด็กคนนี้หน่อย เห็นไหมฮะจิตอาสาตัวอย่างนะถึงตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับทำเพื่อสังคม
ทุกวันนี้เราเต็มไปด้วยคนที่คอยเตือนกัน คนที่คอยเป็นห่วงเป็นใยกัน คนที่คอยตำหนิกัน แต่เราขาดแค่คนเดียว คนที่ลุกขึ้นมาทำ บางทีการทำนอกเหนือหน้าที่ ก็อาจเป็นหนึ่งหน้าที่ของเราทุกคน
ทุกคนเตือนกันหมดเลยถ้าในห้องเรียนเรามีขี้แบบนี้และเราพากันเดินข้ามเดินอะไรอย่างนี้ขี้มันจะสะอาดไหมครับ ไม่สะอาดเพราะฉะนั้นเราต้องมีจิตอาสาลงมือทำความสะอาดช่วยเหลือนะครับโดยการที่เราไม่เห็นแก่ตัว ช่วยเหลือคุณครูนะครับเอาสะอาด สะอาด สะอาดสะอาดตีที่หน้าตักเราสะอาด สะอาดไม่ดังเลยไม่พร้อมเลยสะอาด สะอาด สว่างพนมมือสว่าง สว่าง สงบเอามือประสานกันหน้าตักสงบนั่งตัวตรงๆวางมือลงบนตักหิวข้าวหรือยังเอ่ย หิวแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์จะปล่อยให้พวกเราไปทานข้าวเที่ยงดีไหม ดีดูซิว่าแถวไหนเรียบร้อยดูซิแถวไหนเรียบร้อยดูซิ สำหรับพระอาจารย์พระมหาสุพจน์ ขอจบการบรรยายเรื่องจิตอาสาไว้แค่นี้สั้นๆพอ เดี๋ยวเราหิวข้าวนะครับเดี๋ยวจะให้คุณครูมา ปล่อยให้พวกเราไปทานข้าวไประดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณครูนะครับ
เทพบุตรผู้หญิงท่าอัญชลีนะคะ เราจะพนมมือ สาธุพนมมือค่ะ พนมมือขึ้นนะคะ สาธุ กราบ คุณครูคะขอภาพถ่ายตรงที่เด็กกราบพร้อมเพรียงกันสักหนึ่งภาพนะคะ เด็กๆจ้า ต่อไปนี้นะคะเราจะ ถวายปัจจัยด้วยนะคะ นักเรียนทุกคนประนมมือขึ้นนะคะ สาธุ อีกนะคะ สาธุ สาธุนะคะ พี่อีท พี่อีทอยากจะรับ เดี๋ยวพระอาจารย์จะให้พรนะคะ เด็กๆตั้งใจรับพร นะคะ พนมมือขึ้นนะคะ
ต่อไปรับพรนะครับ ตั้งใจรับพร สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะ ลัง
นะคะ เด็กๆทุกคนพนมมือขึ้น อัญชลี วันท อภิวาท กราบคุณครูน้อยช่วยถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ อัญชลี วันทา อภิวาท กราบ อัญชลี วันทา อภิวาท กราบ วันทา นะคะ เด็กๆ ทุกๆคนพนมมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ สาธุ ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะให้พี่อนุบาล3ไปทำกิจกรรมจิตอาสากับพระอาจารย์นะคะ ส่วนน้องอนุบาล1 อนุบาล1นะคะ ยืนขึ้นค่ะ อนุบาล1ก่อนนะคะ พี่อนุบาล2อย่าพึ่ง พี่อนุบาล2ยังนั่งที่เดิมนะคะ น้องอนุบาล1/1และ1/2เตรียมตัวเข้าแถวรับถาดอาหารนะคะ คุณครูจะปล่อยไปรับถาดอาหาร ครั้งละ2ห้องนะคะ